สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วรรณคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า บทที่แปด ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ถึงเพื่อนๆทุกคน จดหมายของฉันฉบับนี้อาจยาวไปบ้าง เพราะฉันมีเรื่องราวบางเรื่องที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟัง นี่เป็นจดหมายฉบับแรกที่ฉันตั้งใจส่งให้เพื่อนๆได้ทางอินเทอร์เน็ต เป็นประสบการณ์ที่ฉันประทับใจและฝังใจจำ ฉันหวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลิดเพลินไปกับเรื่องเล่าของฉัน และได้แง่คิดไปไตร่ตรองไม่มากก็น้อย เพื่อนๆคงรู้จักผมแกละกันบ้างแล้ว หลายคนอาจแปลกใจว่าเด็กชายโบราณที่ไว้ผมแกละคนนี้เป็นใคร และมาจากไหนกันแน่ เขามีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เหมือนพวกเราหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงเด็กชายในเว็บไซต์โลกวรรณคดี ดอท คอม เท่านั้น ฉันยังไม่อยากบอกพวกเราในตอนนี้ แต่อยากเล่าเรื่องที่ฉันมีโอกาสได้ไปท่องโลกแห่งวรรณคดี ครั้งล่าสุดกับผมแกละให้ฟังก่อน วันนั้นผมแกละพาฉันไปเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา พวกเราคงได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทยมาบ้างแล้ว และคงทราบดีว่าเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมา กรุงศรีอยุธยาคือราชธานีอันยิ่งใหญ่ของไทย มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านการเมือง การปกครอง และศิลปะวัฒนธรรม วรรณคดีไทยที่มีคุณค่าหลายเรื่องเกิดขึ้นในสมัยนี้ กรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ผู้ปรีชาสามารถหลายพระองค์ เช่น สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และอื่นๆอีกมากมาย เรื่องราวเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยาได้รับการบันทึกถ่ายทอดไว้ในตำนานและคำบอกเล่าในพงศาวดารในวรรณคดีและเอกสารอื่นๆจำนวนมาก จึงอยู่ในความทรงจำของชาวไทยทั่วไป นั่นคืออยุธยาในอดีต อยุธยาที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองหลายครั้งที่ฉันออกท่องโลกวรรณคดีไปกับผมแกละ ฉันได้มองเห็นความยิ่งใหญ่และงดงามของกรุงศรีอยุธยา เห็นปราสาท ราชวัง และวัดวาอารามที่ก่อสร้างอย่างสวยงาม ราวกับฉาบทาด้วยทองคำ มองเห็นชีวิตอันเรียบง่าย แต่งดงามของชาวเมือง เห็นแม่น้ำสีใส และทุ่งข้าวสีทองกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แต่อยุธยาที่ฉันเห็นในวันนี้ ช่างต่างกับอยุธยาในอดีตอย่างลิบลับ เมื่อเราไปถึงอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา เราได้เห็นแต่ซากปรักหักพังของปราสาท ราชวัง และวัดวาอาราม เห็นร่องรอยของสระน้ำและคูเมือง เห็นเศษอิฐเศษกระเบื้องในโบราณสถานหลายแห่ง ผมแกละพาฉันไปยืนอยู่ที่ประตูวังด้านหนึ่ง เขายืนนิ่งและจ้องมองไปข้างหน้า ตอนนั้นเด็กชายผมแกละผู้ร่าเริงเหมือนจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง เขาเงียบเคร่งขรึมและดูเศร้า เหมือนกับว่ากำลังคิดเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เขาสะเทือนใจอย่างยิ่ง ฉันไม่กล้าจะเอ่ยถาม บางครั้งฉันอดคิดไม่ได้ว่า ผมแกละอาจเป็นเด็กชายที่เคยมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้น เขาคงมีบ้านอยู่ที่ใดสักแห่งหนึ่งในเขตพระนคร และแล้ววันหนึ่งก็เกิดสงคราม บ้านของเขาคงถูกไฟไหม้จนหมด พ่อแม่พี่น้องสูญหายพลัดพรากจากกัน เมื่อผมแกละได้กลับมาเห็นร่องรอยสถานที่ที่เขาเคยอยู่ เขาคงรู้สึกสะเทือนใจ นี่เป็นเพียงความคิดคำหนึ่งของฉัน ขณะที่ฉันกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ผมแกละก็เอ่ยขึ้นว่า เมื่อไรก็ตามที่คนไทยเรามีความคิดแตกแยกกัน ไม่รู้เท่าทันปัญหาที่เป็นต้นตอของสงคราม ศัตรูภายนอกก็จะเข้ามาแทรกแซงทำให้สูญเสียเอกราชของชาติได้โดยง่าย เสียงพูดของผมแกละเหมือนกับล่องลอยมาจากที่ใดที่หนึ่ง ราวกับว่าเขาไม่ได้เป็นคนพูด ในขณะที่ฉันกลับได้ยินเสียงอึกครึกครึกโครม เสียงประดาบกันในสนามรบ เสียงปืนใหญ่กองคำราม เสียงร้องของช้างศึกและม้าศึก เสียงกู่ตะโกนแตกตื่นของชาวเมืองที่หนีข้าศึกอยู่จ้าละวัน เสียงร้องไห้ของเด็กๆและผู้หญิง ท้องฟ้าเหนือพระนครแดงฉานด้วยแสงจากเปลวไฟและกลุ่มหมอกควันมืดทะมึน นั่นคือภาพที่น่ากลัวสำหรับฉัน ราวกับว่าฉันได้ย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยตัวเอง ฉันไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นอีก ฉันไม่ชอบศึกสงคราม คนไทยเป็นคนรักสงบ เพียงแต่ไม่ชอบให้ใครมาข่มขี่เท่านั้น เราต้องรักชาติของเรา เสียงผมแกละพูดขึ้นอีก รักอย่างไรหรือ ฉันถามขึ้นเสียงดัง มาร้องเพลงชาติไทยด้วยกันเถิดชาลี มีคำตอบดีๆอยู่ในเพลง ชาติไทยที่เราร้องกันอยู่ทุกวัน ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ฉันได้ยินเสียงของผมแกละชัดเจน เพลงชาติไทยช่างกินใจเหลือเกิน ฉันอยากให้เพื่อนๆร้องเพลงชาติไทยทุกครั้ง โดยคิดตามเนื้อร้องไปด้วย เพลงชาติไทยเรานี้มีความเป็นมาอย่างไรหนอ ราวกับได้ยินความคิดของฉัน ผมแกล้หัวเราะและพูดว่า เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ประเทศไทยของเราเปลี่ยนชื่อจากคำว่าสยามเป็นไทย ทำให้ต้องแก้ไขเพลงชาติใหม่ โดยให้จัดการประกวดแต่งเพลงชาติ ผลปรากฏว่าหลวงสารานุพันธ์ซึ่งเป็นผู้แต่งเนื้อร้องส่งเข้าประกวดเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้ประพันธ์ทำนองเพลงคือพระเจนดุริยางค์อย่างไรล่ะ ผมแกละเล่าโดยสีหน้าท่าทางภูมิใจอย่างยิ่ง ฉันไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆเข้าใจความหมายของเนื้อร้องเพลงชาติไทยเพียงใด แต่ฉันคิดว่าผู้แต่งคงอยากให้ทุกคนในชาติได้คิดได้ตระหนักถึงความรักชาติ ความรักชาติไม่ใช่การที่เรายืนตรงร้องเพลงชาติหน้าเสาธงในทุกๆเช้า แต่ความรักชาติคือความร่วมมือร่วมใจและความรักสามัคคีกันของคนในชาติต่างหาก วันนั้นฉันกลับมาจากอุทยานประวัติศาสตร์ด้วยจิตใจรักชาติเป็นที่ยิ่ง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันหม่นหมองก็คือ ฉันอาจจะไม่ได้พบผมแกละอีกแล้ว เพราะ เราอาจจะไม่ได้พบกันอีกนะชาลี ผมแกละบอกกับฉันก่อนจากกันในวันนั้น ทำไมล่ะ ฉันตกใจกับคำพูดของเขา เธอจะหนีฉันไปหรือ เปล่าหรอกจ้าชาลี ฉันไม่ได้หนีไปไหนหรอก แต่ฉันคิดว่าเธอควรจะอยู่คนเดียวบ้าง เธอโตแล้วชาลี เธอควรจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องให้ฉันคอยช่วยเหลืออีก คนเราต้องเรียนรู้และพึ่งตัวเองใช่ไหม ฉันรู้ผมแกละ ฉันละล่ำละลักตอบ ฉันช่วยเหลือตัวเองได้เสมอ ฉันไม่ได้เสียใจที่เธอจะไม่ช่วยฉันหรอก แต่ฉันเสียใจที่จะไม่ได้พบเธออีกต่างหาก ผมแกละไม่ตอบ เขามองตรงมาที่ฉัน เหมือนกำลังคิดและมุ่งหวังอะไรบางอย่าง ฉันเองก็จ้องมองเขาไม่วางตา เด็กชายโบราณผู้มีอายุไล่เลี่ยกับฉัน ใบหน้าของเขาช่างสดใสร่าเริง ผมแกละสองข้างของเขาดูน่ารัก และปลิวสะบัด เมื่อยามที่เขาควบขี่ม้าก้านกล้วย ลาก่อนชาลี ฉันได้ยินผมแกละกล่าวคำอำลาอย่างร่าเริง เขาโบกมือให้ฉันช้าๆ ก่อนจะขี่ม้าก้านกล้วย หายจากจอคอมพิวเตอร์ และหายไปจากสายตาของฉัน ลาก่อนผมแกละ ฉันตะโกนไล่หลังด้วยความอาลัยรัก ทันใดนั้นไฟจากคอมพิวเตอร์กระพริบขึ้นครั้งหนึ่ง พร้อมๆกับที่หน้าจอว่างเปล่านั้น ปรากฏแถบข้อความเลือนไหลออกมาช้าๆ ไม่สำคัญหรอกว่าฉันเป็นใครและมาจากไหน ไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะอยู่ที่ไหนและเวลาใด ขอให้รู้แต่เพียงว่าฉันคือความรู้สึกที่ดีงามของเธอ เพื่อนของฉัน เพื่อนรักของฉัน เธอคือดอกไม้ของยามเช้า คือนกน้อยเริงร่ากลางทุ่งกว้าง มาเถิด เดินทางไปด้วยกัน ไปกันเถิด เดินทางไปด้วยกัน ด้วยสำนึกแห่งรักอันงดงาม ณที่ซึ่งเสี้ยวเดือนเกี่ยวฟ้า ดวงดาวพราวระยิบ ในโลกแห่งวรรณคดีอันรื่นรม นกหลากสี ต่างเพศผิวพรรณ สมานเสียงขับลำนำ ด้วยทวงทำนอง ขับขานอันไพเราะ ฉันจะรอเธออยู่ที่นั่น ชั่วนิรันดร์ ผมแกละ ด้วยรัก ชาลี อธิบายเพิ่มเติมความรู้ หนึ่ง เนื้อหาของบทเรียนด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี นอกจากเสนอความรู้สึกนึกคิดและจินตนาการของผู้เขียนในด้านชีวิต ความหวัง ความใฝ่ฝันแล้ว ยังมีเนื้อหาและแนวคิดที่เขียนขึ้นเพื่อโน้มน้าวใจให้รับผิดชอบต่อสังคมด้วย สอง สังคมไทยมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ประเทศไทยจึงเป็นประชารัฐ คือรัฐอันเป็นที่รวมของคนหลายเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความรักชาติจึงควรแสดงออกในแง่ของความรักชาติที่มีต่อเพื่อนร่วมชาติด้วย แม้ว่าจะต่างเชื้อชาติ ผิวพรรณก็ตาม หากมีความรู้สึกดูถูกเหยียดหยาม หรือกีดกันคนในชาติเดียวกัน จะนำไปสู่ความแตกแยกร้าวฉาน ระหว่างคนไทยด้วยกันเอง นักเรียนจึงควรขจัดความรู้สึกเหล่านี้ออกไป เพราะไม่ใช่ความรักชาติในความหมายที่แท้จริง ทำเช่นนี้ความสมัครสมานสามัคคีของคนทั้งชาติจึงจะเกิดขึ้นได้ ชวนคิดชวนคุย หนึ่ง นักเรียนเคยไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์บ้างหรือไม่ และทราบหรือไม่ว่าในอุทยานประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง ทำไมจึงมีอุทยานประวัติศาสตร์ สอง ในบทเรียนด้วยไทยล้วนไม้รักสามัคคี มีการใช้คำและกลุ่มคำใดที่เป็นการปลุกจิตสำนึกที่เกี่ยวข้องกับความรักชาติและความสามัคคีของคนในชาติ สาม นักเรียนชอบแง่คิดตอนใดมากที่สุด เพราะเหตุใด ชวนอ่าน ชวนคิด หนึ่ง อ่านสำนวนไทย คำว่าชาติ เมื่อนำไปใช้จะปรากฏทั้งในสำนวน โวหารและสุภาษิต เมื่อนักเรียนอ่านและศึกษา อาจเป็นประโยชน์ต่อการคิดการพูด และการเขียนของนักเรียน อ่านสำนวนที่เกี่ยวกับคำว่าชาติ ในความหมายต่างๆ สำนวน ชาติไก่ชน คนหัวไม่ต้องการ ความหมาย ผู้กล้าหาญย่อมไม่ปรารถนาเกียรติหรือคำชมเชย สำนวน ชาติเสือจับเนื้อกินเอง ความหมาย คนที่พึ่งตนเอง หรือพยายามทำมาหากินเอง โดยไม่คิดเบียดเบียนใคร สำนวน ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ ความหมาย เกิดเป็นชายต้องแสดงความสามารถต้องรักษาชื่อเสียงและศักดิ์ศรี สำนวน ชาติเสือไม่ทิ้งลาย ความหมาย คนเก่งย่อมมีแววเก่งเสมอ คนที่มีนิสัยโหดร้าย ย่อมไม่ทิ้งนิสัยเดิม สอง อ่านที่มาของสำนวน กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานียาวนานถึง สี่ร้อย กว่าปี เผชิญวิกฤตมากมาย วิกฤตใหญ่คือการเสียกรุงศรีอยุธยาถึงสองครั้ง สำนวนที่บอกความหมายอย่างตรงตัวนี้ น่าจะมีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาที่เมื่อเผชิญศึกแต่ละครั้งได้มีผู้รักชาติรวมกันต่อสู้กอบกู้เอกราชทั้งสองครั้ง ประเทศไทยจึงดำรงมาถึงปัจจุบัน ในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนเถรขวาดแก้แค้นพลายชุมพล มีคำของเณรจิ๋วเตือนเถรขวาดเกี่ยวกับพลายชุมพลว่าฤทธิเดชเวทมนต์กลใดๆที่พระครูทำได้มันไวกว่า คนดีไม่สิ้นอยุธยา อย่าชะล่าใจนักจักเสียที สาม อ่านร้อยกองที่ให้แง่คิดเรื่องสามัคคี เหตุการณ์บ้านเมือง เหตุการณ์บ้านเมืองมีเรื่องสับสน สาเหตุจากคน ต่างจิตต่างใจ หากใจไร้ธรรม นำเหตุเพศภัย เรื่องเล็กเป็นใหญ่ ไม่มีสุขสันต์ ภายในช้ำชอก ภายนอกซ้ำเติม ข้าศึกฮึกเหิม รบราฆ่าฟัน เลิกคิดอิจฉา หันหน้าหากัน สามัคคีมั่น เพื่อชาติปราดภัย กิจกรรมเสนอแนะ หนึ่ง รวบรวมสำนวนโวหาร เชิงปลุกจิตสำนึกเพื่อสังคม หรือที่ให้ข้อคิดน่าประทับใจ ซึ่งได้จากการอ่านหนังสือต่างๆ เพื่อเป็นคลังคำ และนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสม สอง อ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สารคดีเชิงประวัติศาสตร์เรื่องสั้น หรือนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ เช่น คนดีศรีอยุธยา ของเสนีเสาวพงศ์ สาม รวบรวมบทเพลงที่มีแนวคิดส่งเสริมให้มีความรักชาติ รักประชาธิปไตย รักเพื่อนมนุษย์ นำมาร้องให้เพื่อนฟัง สังเกตการใช้คำ สำนวน และแนวคิดที่ปรากฏ สี่ ท่องเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ หรือพิพิธภัณฑ์ในท้องถิ่นไกลบ้าน และศึกษาความรู้ที่ปรากฏแล้วจดบันทึกไว้ ห้า ให้นักเรียนลองสืบค้นคว้าความรู้ด้านวรรณคดีในอินเทอร์เน็ต โดยใช้ระบบการสืบค้นคำ เช่น Google หรือสนุก หาคำว่าวรรณคดี และอื่นๆ ตามความสนใจ และอาจทดลองเข้าไปเที่ยวในเว็บไซต์โลกวรรณคดี ดอท คอม ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วนำมาอภิปรายร่วมกันในชั้นเรียน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่แปด ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันคราวหน้า สวัสดีครับ